สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้อง วันนี้จะพามากินผัดกะเพราค่ะ เป็นผัดกะเพราหมูนะคะพี่น้อง นรกแตกเลยค่ะ กะเพราถาดก็ว่าได้ค่ะ ใส่ถาดบักใหญ่ค่ะพี่น้อง เรื่องกินบ่ต้องห่วงค่ะ ไว้ใจหนูได้ค่ะ แล้วก็มีไข่ดาวหน่วยหนึ่งนะคะพี่น้อง บักพริกนี่แบบใส่แบบเผ็ดๆเลยค่ะพี่น้อง แต่บ่มีน้ำปลาพริกค่ะ ก็มีบักเขือ บักแตงกวาอย่างละหน่วยเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนจะกินก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชม มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้อง ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ มาจ้ะ มากินข้าวกันเลย บ่ต้องเว้าหยังหลายค่ะ ฮ้อนๆพี่น้อง เอาๆมื้อนี้ นี่ค่ะ บักพริกเด้อค่ะพี่น้อง แบบสุดยอดและเผ็ดแฮง มักจั่งซี้ค่ะพี่น้อง นะคะ ช่วงนี้หมูแพงกินบักพริกหลายๆค่ะพี่น้อง รู้สึกว่าคลิปกินข้าวจะเป็นคลิปที่สองค่ะพี่น้อง คลิปแรกที่เป็นคลิปกินข้าวไข่เจียว มื้อนี้กะเพราไข่ดาวอีกค่ะพี่น้อง นอกนั้นก็เป็นคลิปกินข้าวปุ้น กินมาม่าก๋วยเตี๋ยวไปค่ะ นี่ค่ะ บ่แม่นเบิ่งหยังเด้อพี่น้อง เบิ่งโตมอด บ่แม่นโตมอดบ่อยู่ในข้าว บ่แม่นค่ะ กะเพราไข่ดาวนี่ ไปตามร้านอาหาร สั่งแต่เมนูนี้แหละค่ะพี่น้อง ไข่ยางมะตูมนิดๆ ค่ะพี่น้อง แซ่บ แซ่บค่ะ บักพริกเผ็ดๆ หอมๆ ค่ะ พี่น้อง ไข่กรอบๆ นั่งกิน นั่งกิน บ่ปากบ่จาพี่น้อง หิว ไปเอาผัดกะเพรามาอีกพี่น้อง ว่าหันบ่ได้ราดเบิด ย้านเจ้าของกินบ่เบิดค่ะ ที่ปล่อยผมนี่พี่น้องบ่แม่นหยังเลย หนูตัดผมใหม่ ตัดปลายออก ก็เลยปล่อยก่อนค่ะพี่น้อง ให้มันยาวจักหน่อยหนึ่ง หนูก็สรวบผม เบิดเลยค่ะพี่น้อง เรื่องกินบ่ต้องห่วงสำหรับหนูค่ะ ไปนะคะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจคือเก่าเด้อค่ะ เพื่อนๆ ทุกคนน่าฮักค่ะ นี่ค่ะ ไปและจ้า ข้าวผัดกะเพราเกลี้ยงถาดปั๊บเลยค่ะ สวัสดีค่ะ